เพราะมันดัง
ปิดเครื่องมือสื่อสารด้วยนะครับ โรงเรียนเสนารักษ์กรมแพทย์ทหารบกประธานในพิธี กรุณาทราบคำสั่งกระทรวงกลาโหมที่ 113/2557 เรื่องเลื่อนยศนายทหารสัญญาบัตร ให้เลื่อนยศนายทหารสัญญาบัตรในสังกัดกองทัพบกผู้มีคุณสมบัติครบถ้วนตามระเบียบกระทรวงกลาโหมว่าในการแต่งตั้งยศและการเลื่อนยศของข้าราชการทหาร พุทธศักราช 2541 และฉบับแก้ไขเพิ่มเติมดังต่อไปนี้ เป็นว่าที่พันตรีหญิงหมายเลข 44 ร้อยเอกหญิงพรพันธ์ดอกอุบล หมายเลข 44 ตั้งแต่ 6 พฤศจิกายน 2556 สั่งณวันที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2557 รับคำสั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกพิพัฒน์ทองเล็กปลัดกระทรวงกลาโหม และกรุณาทราบตามคำสั่งกองทัพบกเฉพาะที่ 386/57 เรื่องเลื่อนยศนายทหารประทวน ให้เลื่อนยศนายทหารประทวนสังกัดหน่วยต่างๆในกองทัพบกผู้ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ราชการมาด้วยความขยันหมั่นเพียร มีความประพฤติดีและมีเวลารับราชการครบตามเกณฑ์แล้วดังมีรายชื่อต่อไปนี้ โรงเรียนเสนารักษ์กรมแพทย์ทหารบก เป็นจ่าสิบโทหมายเลข 7 จ่าสิบตรีจรูญเปลี่ยนสี หมายเลข 7 ตั้งแต่ 1 มีนาคม 2557 เป็นต้นไป สั่งณวันที่ 19 มีนาคม พุทธศักราช 2557 รับคำสั่งผู้บัญชาการทหารบกพลโทสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รองเสนาธิการทหารบก บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านรองผู้บัญชาการโรงเรียนเสนารักษ์กรมแพทย์ทหารบก กรุณากระทำพิธีประดับเครื่องหมายยศและให้โอวาทแก่ผู้ที่รับการเลื่อนยศสูงขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการรับราชการต่อไป เป็นว่าที่พันตรีหญิงร้อยเอกพรพันธ์ดอกอุบล เป็นจ่าสิบโทจ่าสิบตรีจรูญ เปลี่ยนสี
ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านนะครับที่ได้ รับยศสูงขึ้นนะครับ ก็เวลาได้เลื่อนยศเนี่ยก็อยากจะติดเร็วๆนะครับวันนี้พอผมมาเห็นมีคำสั่งมาก็ติดวันนี้เลยนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะไม่ค่อยอยู่กันนะครับ นะ รู้วันไหนก็ติดเลยดีนะคนอื่นผู้แสดงความยินดีอยู่ครบไม่ครบไม่เป็นไร เพราะว่า เราก็รอมาตั้งนานกว่าคำสั่งจะออกนะครับเราก็อยากจะ ติดเครื่องหมายแล้วก็อยากจะเดินยื่นนะครับ เวลามันได้ยศเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็ เร็ว คนเป็นทหารเนี่ย มันก็ชอบเครื่องยศทหารแต่อาสานะครับไม่ได้คิดว่าเป็นทหารนะ แล้วก็ จากการที่เราได้เลื่อนยศนะฮะไปเรื่อยๆโดยไม่มีการติดขัดก็แสดงว่าเรามีความสามารถ นะ ถ้าเราไม่มีความสามารถถึงจุดหนึ่งเราก็จะเกิดความติดขัดแล้วก็ไปไม่ได้นะครับแล้วก็ทั้งสองคนก็ รับราชการมาด้วย ความขยันนะครับแล้วก็ปฏิบัติงานได้ดีทั้งคู่นะครับก็ขอให้รักษาความดีแล้วก็พยายามเพิ่มความดีและความสามารถขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขอให้ ได้ยศสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับในโอกาสที่ทั้งสองท่านได้รับยศสูงขึ้นก็ผมก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเดชะพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและองค์สมเด็จพระราชินีนาถได้ปกป้องคุ้มครองและอำนวยอวยพรให้ทั้งสองท่านประสบแต่ความสุขความเจริญรับราชการก้าวหน้าครับ
หมดต้ม
จะรู้ต้องกราบพระก่อน ไม่ใช่
ลืมตัว ลืม
ต้องพระก่อนแล้วก็
กราบพระก่อน
ค่อยธงชาติครับ
กลับนานแล้ว
จับแป๊บเดียว จับมือได้ตรงการแหมไม่ยอมจับมือ ตกลงไม่ต้องไปด้วยใช่ไหม
การจับมือด้วยนะวนสองรอบ
เริ่มแล้ว
จับมือจับมือนี่
การมีครับ
ได้ไหม
ได้แล้วครับได้แล้ว
ตัวนั่งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็ไปติด
เอานางนาง นางนาง
อะไรนะคะ
ติด
คิวยาว
ได้นะมีหลายช็อตไม่เป็นไรครับ
ไม่ใกล้เลยแจมกัน
ดีนะสอง
ถือไว้ คนต่อไปเลยต้องจับโอเค จับมืออยู่
เขาจับ
มาเลย
หนึ่งสอง
พออาจารย์เป้มาต้องถอยออกหลังออกอีก
เดี๋ยวนกเขาขยับเก้าอี้ออก
จานเป้ต้องยืดจานเป้นิด
มันเหนียวมันเหนียว
ขอบคุณค่ะ
ต้องถอยหลังอีกเยอะเลย
จานเป้เอียงเยอะๆเอียงเยอะ
หนึ่งสอง
สวยสวย
45 องศานะครับ
แค่นี้จะผอมแล้ว
ยินดีด้วยยินดีด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาคนต่อมาจะได้
นู่นคิวยาวแล้วแล้ว
ปิ้นให้พี่ด้วยนะลูกนะ
ขอบคุณมากครับ
ไม่กล้าจับใจสั่น
อาจารย์จับแทนได้นะ
สวัสดีครับรายงานตัวครับ
ดูว่าใครจะจับนาน
ไปกลับมา
รอบสอง
เก็บภาพไปนะมันจะมีคนวนสองรอบ
คงอย่าจับนานอย่าจับนานอย่าจับนาน
สัปดาห์หน้าไป
จับอีกรอบ
มีคนวนสองรอบอ่ะพี่โอ่งมีแขนเลย เก็บใส่กระเป๋าเลย
ไว้ไม่ให้ลุงเลย
นี่ไม่ยอม
5,000 5,000ไปเก็บเลย
ย้อนแสงฮะ
ตรงนี้ดีกว่าไหม
อาจารย์ตอนนี้ย้อนแสงมาทางนี้ดีกว่าครับ
อาจารย์ปีชา
ย้อนแสงย้อนแสง
ให้นะ อาจารย์บอกแล้ว
สองรอบ5,000
1 2 3
มีแกล้ง ด้านหลังมีแกล้ง
อะไรนะ ภาพติดวิญญาณ
ขอบคุณครับ
พี่วิชา มีภาพติดวิญญาณไปด้วยคนหนึ่งนะครับผมขอยืมก่อนได้ไหมครับ ขอยืมก่อนได้ไหมครับ พูดลอง
ถ่ายแล้วไปลงเว็บไปนะ
ค่ะ
รูปในเว็บมีหลาย